สวัสดีครับ ผมวัชระทองการครับ วันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับ เราเดินทางมาเรียนรู้กับอีกหนึ่งโครงการครับที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน นั่นคือโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กับอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราไปทำความรู้จักกันครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ นิตยาวุฒิศรีรานนท์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรทิพย์บุญตาค่ะ เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการ เป็นครัวเรือนต้นแบบในพื้นที่3ไร่ค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยแล้วก็เป็นผู้ดูแลด้วย ก่อนอื่นครับผมอยากจะขออนุญาตเรียนถามถึงแรงจูงใจนะครับในการเข้าร่วมโครงการและเราเนี่ยได้รู้จักโครงการนี้อย่างไรนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะ จริงๆก็ได้รับรู้แล้วก็ได้รับทราบมาตลอด กับทางสื่อออนไลน์ แล้วก็สื่อต่างๆนะคะ เกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาโมเดล และทีนี้ได้มีโอกาสจากกรมการพัฒนาชุมชน เปิดการฝึกอบรม5วัน4คืน แล้วได้มีโอกาสไปฝึกอบรมค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่านะครับเราก็จะมีโครงการจากกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดนะครับโครงการแล้วก็ได้มีการฝึกอบรมนะครับเดี๋ยวผมอยากจะถามนิดหนึ่งนะครับว่าตอนที่ไปฝึกอบรม5วัน4คืนเนี่ยเขามีอะไรบ้างอยากจะขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะ เคยทำแล้วนะคะ เคยทำโคกหนองนา แต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราขาดการเรียนรู้ ขาดความรู้นะคะ ก็ยินดีมากๆเลยที่กรมการพัฒนาชุมชนส่งไปเรียนรู้นะคะ 5 วัน 4 คืนถือว่าคุ้มมาก แล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ เอามาลงที่แปลง เรียนรู้เรื่องการออกแบบโคกหนองนา นะคะ เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของโคก ไว้ทำอะไร หนองมีประโยชน์อย่างไรบ้าง คลองไส้ไก่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง แล้วก็การทำนานะคะ ซึ่ง 5 วัน 4 คืนที่ไปเรียนรู้ เราเอามาลงมือทำ จนออกมาเป็นรูปแบบที่พอใจมากๆค่ะ นะคะ แล้วสำคัญที่สุด การไปอบรมครั้งนี้สิ่งที่เราต้องเน้นก็คือแปลงของเราจะเป็นอินทรีย์ 100% เราต้องทำอย่างไร นะคะเพื่อเป็นอาหาร เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชของ กสิกรรมธรรมชาตินะคะเขาเริ่มต้นอย่างไร ไปเรียนรู้เรื่องการทำ จุลินทรีย์รสจืด จุลินทรีย์มีประโยชน์อย่างไรนะคะ และการทำอย่างไร แล้วก็จุลินทรีย์รสจืดเนี่ยค่ะ สามารถเอามาทำอะไรบ้างเอามาทำแห้งชามน้ำชามนะคะ เพื่อให้เป็น เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชเพื่อให้พืชเจริญเติบโตโดยไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ
ครับหลังจากที่ไปอบรมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ5วัน4คืนนะครับทางกรมการพัฒนาชุมชนก็เรียกได้ว่าจัดให้แบบเต็มที่มากๆเลยนะครับอยากจะถามถึงความเข้าใจครับในตัวของโครงการในการไปอบรมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยและหลังจากนั้นเนี่ยเรานำมาใช้ยังไงนะอยากจะให้ลองอธิบายให้ฟังสักเล็กน้อยนะฮะหรือว่าเราทำแบบไหนบ้างนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ก็ จากเมื่อก่อนที่เคยทำสวนมาก่อนอยู่แล้วนะคะ พอจบจากการอบรม 5 วัน 4 คืน ที่กรมการพัฒนาชุมชนให้เราได้เข้าไปอบรมได้มีโอกาสนะคะ ก็เอากลับมาปรับใช้ในพื้นที่ของเรา เกิดผลประโยชน์ เกิดประโยชน์สูงสุดมากๆค่ะทำให้เรารู้จักการห่มดิน การห่มดินในช่วงหน้าแล้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้ต้นไม้ แล้วก็การบริหารจัดการเรื่องน้ำแล้วก็การที่ว่าเราจะปลูกอะไรไว้ตรงไหน พืชผักอะไรไว้ตรงไหนเนี่ยมันคือพอจบหลักสูตรมาปุ๊บเนี่ยคือมันกระจ่างมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นจริงๆจากความผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ยมันตอบโจทย์หมดค่ะตอบโจทย์ของโคกหนองนาว่าเป็นยังไง
ค่ะ ได้ผลจริง
ได้ผลจริงค่ะแล้วก็ ทำพื้นที่เล็กๆให้เต็มพื้นที่แล้วดูแลง่ายดูแลดีดูแลให้เกิดประโยชน์ให้ต้นไม้ทุกต้นมันโตจริงๆ ก็คือถ้าไม่ได้รับการอบรมตรงนี้มาเนี่ยก็ยังงมเข็มในมหาสมุทรอยู่ค่ะทำแบบครึ่งๆกลางๆมาโดยตลอดแต่ตอนนี้คือเราทำแบบคนมีความรู้
ทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนทีละ step step
หรือบันไดเก้าขั้น
นะคะ
อย่างที่อบรมมาเนาะบันไดเก้าขั้น
ใช่เพื่อพอมีพอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็น
พอร่มเย็น
ค่ะ ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่าน
ครับสำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานี่นะครับ เราก็เน้นที่ในเรื่องของให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นทางรอด นะครับของประเทศไทย นะครับพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงกล่าวไว้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ สองอย่างนี้จะนำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อนต้องไม่พูดมากต้องไม่ทะเลาะกัน หากทำด้วยความเข้าใจกันแล้ว เชื่อว่าทุกคนจะพอใจได้นะครับ เราก็เลยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่มาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนพึ่งตนเองครับ พึ่งตนเองในพื้นที่ของตัวเองนะครับ มีโคก มีหนอง มีนา
ครับและสิ่งที่พี่คาดหวังสูงสุดเลยนะครับ จากโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ความคาดหวังก็คืออยากให้ที่นี่เป็นคำตอบ ของหลาย ๆคำถาม หลาย ๆ ความคาใจที่ว่าโคกหนองนาโมเดลทำได้จริงไหมประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า หรือแค่ว่ามาขุดเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกจุดทุกทุกจุดทุก ๆ มุมที่คุณเดินในพื้นที่3ไร่เนี่ย คุณจะเห็นคำถามที่คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจคำว่าโคกหนองนาเนี่ยให้ที่นี่เป็นคำตอบ โดยไม่ต้องตอบเป็นคำพูดนะคะ พื้นที่ต้นแบบของเราเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล จังหวัดนครพนมจะต้องเกิดขึ้นที่นี่ในพื้นที่ของดิฉันค่ะ